วอลโว่ EC 200D นะครับ มาลงงานขุดทอยดินนะครับที่คลอง มาดูประสิทธิภาพรถขุดวอลโว่กันนะครับ เป็นรถที่น่าใช้มากอีกคันหนึ่ง ราคาก็ไม่แพงครับสมเหตุสมผล 3.6 ถึง 3.8 ล้านนะครับ อยู่ที่เงื่อนไขรายละเอียดอีกทีหนึ่ง อันนี้มาลงงาน ทอยดินอยู่ที่คลองนะครับ ทอยดินไปทำร่องสูบน้ำแล้วก็เอาดินขึ้นไปสำหรับไว้ทำกระท่อมครับ ของทีมงาน นาคมณีเกี้ยวทรัพย์นะครับ คันดูสารก็ขุด ถมที่ดีดนาอยู่นะครับตอนนี้ถมที่แปลงหนึ่งเสร็จไปแล้วนะครับเหลือ วิ่งมาลงคันบ่อแล้วก็ดีดนานะครับ วันนี้มาดูวอลโว่ลงอีกหน้างานหนึ่ง เครื่องตัวนี้ใช้เครื่อง วอลโว่ นะครับผลิตที่โรงงาน 125 กิโลวัตต์นะครับ4สูบความเร็วเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ แต่ EC 200D กับ EC 210D จะต่างกันตรงที่ 1 คือ boom arm นะครับ boom arm EC 200D จะไม่ได้เสริมมา โครงสร้างภายในแล้วก็ตรง3แฉก นะครับตรง โคน arm ต่อบุ้งกีนะครับ ตรงปลาย arm โทษนะครับตรงปลาย arm ตรง บุ้งกีไม่ได้เสริมมาแล้วก็บุ้งกีจะใช้ขนาด 0.8 คิวนะครับ แล้วก็ตรงแผงข้าง หม้อน้ำจะไม่เหมือนกันนะครับ ของ EC 210D จะเป็นตะแกรงแล้วก็เป็นตะแกรงแนวขวาง ของ 200D จะเป็นเหล็กซี่นะครับแนวตั้ง แล้วก็ปั๊มนะครับ ปั๊มของ EC 200D จะต่างกับ EC 210 ตรงที่เป็นซิงเกิลปั๊มคือใช้ในงานขุดได้อย่างเดียวครับไปต่อ ลายหัวแยกต่อหัวคีบต่ออุปกรณ์เสริมไม่ได้นะครับ แล้วก็น้ำหนัก นะครับจะห่างกันประมาณ 1.5 ตันนะครับที่ต่างกัน แต่สิ่งที่ EC 200 เหนือกว่า EC 210D ก็คือในเรื่องของความเร็วนะครับ EC 200D จะเร็วกว่า ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ถ้าไปลงในงาน เลนงานโคลนหรืองานที่เป็นงานทอยนี่คาดว่า EC 200 นี่จะสบายมากครับ ความเร็วนี่ไม่แพ้โคเบโก้เลยนะครับ Super XM ถ้าเทียบกับ Mark 10 นะครับรุ่น 10 โคเบโก้น่าจะเร็วกว่านะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าเทียบกับ Mark 8 Super XM นะครับน่าจะใกล้เคียงกันครับสูสีกัน แต่บุ้งกีของ Super XM จะใหญ่กว่า ใช้งานให้ถูกประเภทครับไม่ว่ารถ รุ่นไหนก็ตามแต่ออกแบบมา สำหรับงาน คนละอย่างกันนะครับใช้งานให้ถูกประเภทก็จะได้ ประสิทธิภาพจากรถคันนั้นสูงที่สุดนะครับ นี่ครับงาน ลอกคลองงานขุดคลองแนวนี้ดินไม่แข็งมากนี่ EC 200D นี่เหมาะมากครับไวมาก แล้วก็กินน้ำมันไม่มากนะครับค่อนข้างประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวคลิปนี้ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ ในคลิปต่อไปครับ ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์ขอบคุณมากครับ